สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูไม้ประดับข้างบ้านกันนะคะ น้องได้รับน้ำฝนกำลังสวยเลยค่ะ จะมีทั้งดอกกล้วยไม้ด้วยนะคะ แต่กล้วยไม้ยังไม่บาน ช่วงนี้ใบของกล้วยไม้กำลังสวยเลยค่ะ เข้าใจว่าน้ำฝนน่าจะทำให้ดอกสดชื่นขึ้นนะคะ กล้วยไม้ใบสั้นๆสีเขียวเข้มนี้ก็คือดอกเอื้องผึ้งนะคะ ทางเหนือเขาเรียกว่าดอกเอื้องผึ้งค่ะ ส่วนตัวนี้ก็กำลังสวยเลยค่ะ น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ อันนี้สับปะรดสีค่ะ ไม้ประดับพวกนี้ส่วนมากจะได้มาจากหลวงตาที่วัดค่ะ จะถ่ายภาพรวมให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ หญิงมอไม่ได้ทำแบบเลิศหรูอะไร เป็นสวนข้างบ้านค่ะ ไม้ประดับข้างบ้าน ดอกกล้วยไม้พวกนี้หากมีดอกออกมาก็จะสวยมากนะคะ เพราะว่าดอกของน้องจะมีทั้งสีม่วงสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ